บสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ในงาน Scooter Fest นะครับผมนี่แม่งานเป็น Lambretta นะวันนี้ บี เอ็ม จากเราก็มาครับมาเยี่ยมมาเชียร์เพื่อนบ้านนะ เดี๋ยวมาไปดูครับว่า บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงนะครับผม Sweet Mullet นะล็อกมากเลยตอนนี้ Sweet Mullet ขึ้นอยู่เดี๋ยวมี Big Ass แล้วก็ Black Head ด้วยอ่า
พี่บอลอันนี้แรมรุ่นอะไรพี่
รุ่นเดอะ อันนี้ต้องต้องยอมรับเลยว่าไม่รู้จริงรู้ไม่ลึก
แต่เก่าแก่มากเลยนะ แลมเบต้าเนี่ยคุณแบงค์
อ่าน่าจะเป็นแรมแหละครับแต่ว่าโอ้โหไฟเยอะจริงๆโอ้โห
ครับ สงสัย ทางน่าจะมืดนะครับ
ใช่ฮะ
เขาเลยจัดเต็มกันเลยทุกคัน
มันเป็นสไตล์จริงๆมันเป็นสไตล์ของเขา
อ๋อ อ๋อสไตล์มอสจะไฟเยอะๆอ่า
สไตล์มอสอ๋อ โอ้ สปอร์ตไลท์ จี เอส นี่แบบติ่มไปเลยอ่ะ
โอ้สปอร์ตไลท์เจ็ตติดกันสามคู่สองคู่
โอ้โหเจออันนี้
เจอแลมเบต้าไป
สามสิบคู่
โอ้โหถ้าถ้าเกียร์วอเตอร์ทักสิบคู่เป็นไงครับคุณแบงค์
โอ้โหสว่างตาแตก
<laughs> แล้วราคาติด เกือบเท่าราคารถ
เกือบราคารถแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปบูธต่อไป
โอ้โห ไปไป ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นสายคุณแบงค์เลย
อ๋อ
สายแฟชั่นเสื้อผ้า
อันนี้ ครับ
อันนี้เป็น
อ๋อนี่เป็นบูธของมอสซิโม
อ๋อ
อ่าเป็นเสื้อผ้าแนว street skate
อ๋อ
อ๋อนี่ก็มาร่วมงานแลมเบต้าด้วยเหมือนกันนะครับนี่
ก็คือคนขับเลเบต้าก็จะมีสไตล์ด้วย
ใช่ครับ
ก็จะแต่งตัวกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ใครอยากได้เสื้อผ้าสวยๆก็ไปบูธนี้เลย
ใช่ครับอ่า
ตอนนี้มีโปรอะไรมั้งครับตอนนี้
เสื้อผ้าลายสวยๆราคาหลักร้อย
อ่าใครอยาก ได้เลยครับ
ค่ะ
ฝากอะไรไว้หน่อยไหมครับกับร้าน
เอ่อฝาก มาแวะซื้อกันด้วยนะคะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับนี่ต่อมาแล้วก็มาถึงบูธนี้ครับ น้ำมันเครื่อง
บูธ น้ำมันพูดน้ำมันเอ้ยน้ำมันเครื่อง เองนี้นะครับตอนนี้มี มี มีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่
มีโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่ก็คือซื้อภายในงาน
อ่าโอเค อันนี้เป็นร้านหมวกกันน็อก โมโตทวิตใช่ไหมครับพี่
โมโตทวิต
วันนี้มีโปรอะไรมาบ้างครับพี่
อ๋อถ้ามาในงานก็คือได้เป็นราคาถ้วนครับผม
อ๋อ
อย่างถ้าหมวกเนี่ยครับพันเก้าสิบบาทปกติก็ได้พันถ้วนนะครับพี่
อ๋อ
สไตล์มอสสไตล์ขับเวสป้าแรมเนาะ
กระเป๋าตังค์ผมสั่นมากๆเลยตอนนี้
โอ้โหแบรนด์เสื้อผ้านี่คาฮาร์ดก็มีครับ โอ้นี่อันนี้ของถนัดเราแล้วเนี่ยของกิน
อะไรเนี่ยคุณ ถ้าจะของกินโอ้โหเราเอางานเอาการก่อนคุณแบงค์
งั้นเราตัดคลิปตรงนี้ไหม
บูธสุดท้ายบูธสุดท้ายคุณแบงค์ให้เขามาดูหน่อย
เอาโอเคอีกเอางานอีกหน่อยนึงดีกว่า
ต่อไปก็เป็นน่าจะเป็นบูธโช้ค
โอเคครับอันนี้น่าจะโชคเอซี่
โช้คแกสซี่ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่ในงาน
ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ ราคาจากราคา ห้าพันเก้าร้อย เหลืออยู่ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันหนึ่งร้อย บาท
อ๋อสำหรับโช้คแกสซี่มันเป็นยังไงบ้างพี่ปรับได้หรือว่าไง
ปรับได้อยู่ที่ สามสิบ ระดับครับ
อ๋อแต่ว่าปรับ
สามสิบระดับใช่ครับแล้วก็
ปรับอะไร
มัน smooth smooth ต่อการแบบว่าเราออกทริปหรือว่าเทโค้งอะไรประมาณนี้พี่
อ๋อแล้วมีตรงรุ่นสำหรับพวก บี เอ็ม ซี สี่ร้อยไหมพี่
อ๋อตอนนี้คือทางแกสซี่กำลังกำลังพัฒนา ทำอยู่พี่
อ๋ออนาคตข้างหน้าน่าจะมีนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนโช้คดีๆก็เดี๋ยวรอกันหน่อยอาจจะมี
ครับผม
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณแบงค์บูธเยอะอะเราพูดไม่ค่อยหมดเลยอ่ะคุณแบงค์
อ่ะ โอ้โห ผมว่าเนี่ยเราเราเราไปทางของกินกันดีกว่าไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆอ่ะไปดูสวิตช์มาเล็ตกัน
โอเค ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้ว
ไปได้ครับ
ได้เลยครับคุณแบงค์
ลุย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 
<laughs>